สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็ สี ทั่วทั่วเออจะได้เก็บนะครับ เก็บไปแบ่งกันกินพี่น้อง เออ ผักซี่ผักนี่ก็ยังบ่ทันได้นั่นอยู่ครับพี่น้องเอ้ย มึงไผมาเก็บกินเลยผักซี่ก็ดี นานๆจะมาเก็บ มาเอาครับพี่น้องมาเอาครับ พี่น้อง กูทุกคนครับ เนี่ยมาแบ่ง ไปกินนะครับ มาเก็บเอา เนี่ย มาเก็บเลยยายมาเก็บเลย เออเก็บไปแบ่งกันกินอ๋อ พี่น้องของกินบ่ต้องหวงครับพี่น้อง เนี่ยบ่ต้องหวงอยู่หัวกินเนาะครับเนาะ เออ นี่นะครับ คน บ้านบ้านเฮาคน อีสานเฮาก็ มีหยังก็แบ่งกันกิน นะครับ บ่ต้องไป หวงอยู่หวงกิน มีหน่อยกินหน่อยมีได้ก็กินได้ครับ มาเก็บมาเก็บเร็วๆเข้า อืม เนี่ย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 ถั่ว มาเก็บไป จะ เอาไปผัดหรือจะเอาไปตำก็แล้วแต่ เนี่ย มีหน่อยกินหน่อยมีหลายกินได้เขายังว่าแบ่งกันกิน อืม อยู่อีสานบ้านเฮา ด้วยกัน คนไทยเฮาบ่เคยแล้งน้ำใจ มีหน่อยมีหลายกินนำกันครับสุขูสุคน พ่อแม่พี่น้อง อืม อืม กราบสวัสดีสวีดัต พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่สุคนแล้วครับเด้อครับ นี่นะครับเพื่อให้เพิ่นมาเก็บถั่วไปกิน ไปใส่บุรุษนะไปเก็บ พริกอยู่มั่ง มาเก็บเลยครับ มาเก็บมาเก็บมาเก็บ เนี่ยเนี่ยเก็บไปกิน มีน้อยกินน้อยมีมากกินมาก อืมมีเยอะก็มาเก็บเอา มันมืดๆยังไงไม่รู้ เก็บเออ ลูกอุบวบอุบเอิบ
ยังมีเม็ดอยู่อีกนะ ถ้ามันหมดรุ่นโอ้ยมันจะจะออกลูกทันไหม
โอ้ ทาน
ไม่ใช่ ถ้าเราปลูกอีกรอบนึงนะ
ทานทาน มีถึงสองเดือนเลยเนี่ย เออมันกินเลยนะ เนี่ยจะไปลงแตงอยู่ อ่ะเนี่ยเก็บเนี่ยมัน ทางโน้นเก็บไป ไปทำอะไรกิน
ตามมันสิ
ตำก็ได้ คืนก็ตำไปครกหนึ่งเนี่ย อืม
อร่อยไหมดีกว่าซื้อ
หวานดี เออแล้วมัน มันสด เนี่ย ไหนอะไรกี่ฝักแล้ว โอ้นี่
อ๋อ
โอ้โหแป๊บเดียวครับน้องเนี่ยครับเนี่ยยังมีมีอีกแล้วนะเออ ลูกแบบมัน ใหญ่ก็เก็บเอา หมุนเข้ามาให้หมุนไปเลย
อ่า
เก็บถั่วหมุนเรา
มือมันเต็มแล้วไงหมุนไม่ได้
อืมอืม อืม ครับ ก็จะให้ดูแต่ผัก <laughs> พี่น้องรดน้ำไปแล้วพี่น้องสดชื่นเขียวสอุ่มชุ่มชื่นพี่น้องผักอีตูผักอีเตอร์มีเบิดนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่ง พอได้อยู่พอได้กินอยู่ปลูกไว้ก็ได้กินเนาะครับเนาะ เก็บเอาเก็บเอา นั่นแหละ เก็บไป เออ
ตรงนี้ก็เก็บได้อีกรุ่น
เนี่ยเก็บได้อีกรุ่นเนี่ย สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอน อยู่ในหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ที่เขามารับชม เป็นกำลังใจให้ค่อย กด ไลค์กดแชร์กดครับสุขไข่ให้เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนเดิมอยู่แล้วครับเด้อส่องหน่อยๆครับ เพราะอะไรหอย ติดตามเข้าไปแน่ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายครับ สุดท้ายท้ายสุดก็ความเก็บอย่าให้ไรความไข่อย่าให้มีสุขูคนสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อสาธุ กราบสวัสดีสวีดัต พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนแล้วครับเด้อครับ นี่นะครับเพื่อให้เพิ่นมาเก็บถั่วไปกินไปใส่บุรุษนะไปเก็บ พริกอยู่มั้ง มาเก็บเลยครับมาเก็บมาเก็บมาเก็บ เนี่ยเนี่ยเก็บไปกิน มีน้อยกินน้อยมีมากกินมากอืมมีเยอะก็มาเก็บเอา มันมืดยังไงไม่รู้ เก็บเออ ลูกอุบวบอุบเอิบ
ยังมีเม็ดอยู่อีกนะถ้ามันหมดรุ่นโอ้ย
โอ้
มันจะจะออกลูกทันไหม
ทาน
ไม่ใช่ถ้าเราปลูกอีกรอบนึงนะ
ทานทาน มีถึงสองเดือนเลยเนี่ย เออมันกินเลยนะ เนี่ยจะไปลงแตงอยู่ อ่ะเนี่ยเก็บเนี่ยมัน ทางนั้นเก็บไป ไปทำอะไรกิน
ไปตามมันสิ
ตำก็ได้ คือก็ตำไปครกหนึ่งเนี่ย อืม
อร่อยไหมดีกว่าซื้อไหม
หวานดี เออแล้วมัน มันสด ไหนอะไรกี่ฝักแล้ว โอ้นี่
อืม
โอ้โหแป๊บเดียวครับน้องเนี่ยครับเนี่ยยังมีอีกมีอีกแล้วนะเออ ลูกนั้นมัน ใหญ่ก็เก็บเอา หมุนเข้ามาให้หมุนไปเลย เก็บถั่วหมุนเรา
มือมันเต็มแล้วไงหมุนไม่ได้
อืมอืม อืม ครับ ก็จะให้ดูแต่ผัก <laughs> พี่น้องรดน้ำไปแล้วพี่น้องสดชื่นเขียวสอุ่มชุ่มชื่นพี่น้องผักอีตูผักอีเตอร์มีเบิดนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่ง พอได้อยู่พอได้กินอยู่ปลูกไว้ก็ได้กินเนาะครับเนาะ เก็บเอาเก็บเอา นั่นแหละ เก็บไป เออ
ตรงนี้ก็เก็บได้อีกรุ่น
เนี่ยเก็บได้อีกรุ่นเนี่ย สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอล อยู่ในหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ที่เขามารับชม เป็นกำลังใจให้ค่อย กด ไลค์กดแชร์กด ครับสุขไข่ให้เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนเดิมอยู่แล้วครับเด้อส่องหน่อยๆครับ เพราะเลยหอย ติดตามเข้าไปแน่ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายครับ สุดท้ายท้ายสุดก็ควบเก็บอย่าให้ไรควบไข่อย่าให้มีสุขูคนสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อสาธุ